สวัสดีครับก็อยู่กับ หนึ่งหกแปด VIP นะครับ กับหน้าค่ายคุณเบ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะท่านผู้ชม อ่ะขอ จัดแจ่มๆสักหน่อยแล้วกันนะครับปิงปอง ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะตอนนี้ <laughs> ตามไปก่อนครับท่านผู้ชม อันนี้ขอตามไปก่อนครับ มาดูว่าจะใช่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ มาครับท่านผู้ชมมีสี่โอ้โหสวยงาม ยาวเหยียดเลยหรือเปล่า ถ้ายาวเหยียดนี่ตามนี้สวยๆเลยนะ ไปลูกไป สี่เค ค่อยๆอาจขึ้นอย่าเพิ่งตัดไม้นี้นะ <laughs> มาไหมครับท่านผู้ชม แปด อุ้ย ทำไมไม่โก่งคนใบไปอ่ะ จุกเลยทีนี้ <laughs> ไอ้นี้จุกเลยนะท่านผู้ชม โดนจ้า ว่าจะบินสักสามไม้ติด ไม่ได้เลยนะ ต่อครับท่านผู้ชม สี่จุดห้า ปังปังมาทีลูกพ่อ มาหรือเปล่า นี่ไง มาครับท่านผู้ชมไม้นี้ ขออีกหนึ่งไม้แค่นั้นท่านผู้ชม เพื่อที่จะปิดจ็อบ แดงครับ มา เจ็ดเจ็ดถ่ายเกม อ่ะ พอก่อนนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ